เอาเป็นเลิมเลยเหรอ แต่งบูลลี่อ่ะ
บูลลี่ใครบูลลี่ใคร
แต่งแต่งบูลลี่ แอล จี บี ที อ่ะ
แป๊บนึงนะเลิกพกเถอะ
อะไรอย่างเงี้ย
นะเลิกพกเถอะ
มึงตัดทิ้งดิ
เออ
ครับ
ชอบล้างห้องน้ำด้วยเหรอ
พี่ใหม่วาดรูปด้วยเหรอ
เพราะว่าหน้ามันแดงทั้งอัน
ขนมโป้งเหน่งปะ
บิดบิดอย่างงัดอย่างงัดอย่าหางัด
นี่เหรอ
ชอบงัดมาก
อ่า มาละมาละมาละ
กลับมาอีกครั้งกับรายการ
ปล่อยของ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้โจทย์ของเราเป็นอะไร
อ่า
อี พี วันนี้นะคะจะเป็นของที่เป็นของใช้ส่วนตัว
ว้าย
หรือที่เขาชอบพูดกันว่า What's in my bag
อ่าเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์อะไรแบบนี้
กางเกงในไหม ของใช้ส่วนตัวหรือว่าล้อรถมอไซค์
อ่ะก็จริงเพราะว่า
ของใช้ส่วนตัวเหรอ
ของที่รู้สึกว่าจะติดตัวเป็นประจำเวลาที่แบบไปออกกองไปทำงานไปถ่ายงานไปข้างนอก
ออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้
หรือ everyday
อ่า
ใดๆ
อ่า
เป็นการได้เปิดกระเป๋า
เออมันเปิดกระเป๋า
ว้ายเหมือนแก้ผ้าเลยอ่ะ
ไม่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 ต่อยมึงถอดผมมึงก็ไม่ดูไม่โป๊ะเออ
เออจริงป่ะ
จะถามว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนพกของกันเยอะ
ค่ะ
มา
มากน้อยแค่ไหน
ไม่ค่อย
ส่วนใหญ่หนูอ่ะชอบเป็นพวกกระเป๋าแบกบ้านใบใหญ่แต่ถ้าเป็นแค่ไปออกไปกินข้าวก็แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวแต่ถ้าแบบ
อืม
everyday ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นพวกอีกระเป๋าแบกบ้าน
อ่
อืม
ชอบถือ
า
จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่เพราะว่าขี้เกียจเป็นคนจัดขี้เกียจจัดแบบ
โยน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 
เออก็คือแบบเอาทุกอย่างแล้วก็เป็นคนที่เผื่อชอบเผื่อเช่นเดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็จะรู้เองว่าข้างในมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เผื่อว่าเออ
หรอ มันจะเผื่ออะไรบ้างใช่ไหม
เออ
แล้วเธออะ
ฉันเป็นคนชอบพกเป้เป้สะพายหลังอะเพราะว่ามันแบบมันต้องมีอะไรที่มันพร้อม
ไวโอลินอย่างงี้ปะ
ก็ใหญ่ไป
อ้าวเขาเขาชอบเขาเขาอัน อ้าว
เดินเดินไปอย่างสีนั่นแหละระหว่างระหว่างระหว่างวันอย่างเงี้ยหรอ
เอ อเขาม
ใครมันี ใครมันจะไปเดินเดินจู่ๆแล้วก็หยิบไปเลย
มึงไง
เขาชอบพกเป็น
มันจะ
feel แบบเป้เพราะว่าตอนถ่ายรูปจะเป็น feel แบบ
สะพายหลังเอ้ย
เออสะพายหลังหรือแบบเดินเดินอยู่
เออ
ไม่เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับทุกสถานการณ์มันต้องพร้อมเสมอ
แต่เอาจริงนะเมื่อก่อนก็ชอบสะพายทรงเป้เออแต่แค่เหมือนตอนนี้มันโตเรารู้สึกว่าพอเป็นเป้มันดูเป็นเด็กอ่ะมันยังดูเป็น
อืม ไม่มันอาจจะไม่เข้ากับชุด
ใช่เออ
เพราะช่วงหลังเธอแต่งหญิงอ่ะ
เออแล้วพี่ใหม่ล่ะครับ
ส่วนฉันฉันชอบจริงๆฉันเป็นคนชอบพกอะไรนิดเดียวกระเป๋าใบเล็ก
นิดจริงนิดจริง
เล็กไม่ว่านะแพงด้วย
เอางี้ดีกว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ๆอะไร
เอ่อคนชอบถามว่าทำไมชอบซื้อแจ็คเก็ต
อ่า
ทำไมชอบซื้อทุกอย่างที่มีกระเป๋าอยู่ในอยู่ในชุด
ในตัวเออ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาออกไปข้างนอกอ่ะเวลาเราต้องไปหาที่วางที่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันมันเบื่อมันลำบาก
เออ ลำบาก อืม
มันเป็นแจ็คเก็ตแล้วมันเก็บของได้หมดเลยโทรศัพท์ข้างนี้
อ่า
อืม
กระเป๋าตังค์ข้างนี้อ่า
กระเป๋าตังค์ข้างนี้ บางครั้งกระเป๋าตังค์ยังไม่ใช้เลย
ตอนนี้เราทำงานแรกๆพี่ใหม่ยังเอาเงินใส่ถุงซิปยาเลยเออจำได้แล้ว
ใช่ เป็นคือปกติเรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ใช้ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งคู่เพราะว่าขี้เกียจถืออะไร
แต่ตอนนี้ก็กระเป๋าเล็กลงเพราะว่ามีอีเพชรไงกระเป๋าอีเพชรถืออย่างนี้นะคะจริงนะเออ
เออ เออ เออเออของคุณเชอร์ก็จะใหญ่ขึ้น
เออเพราะว่าของอยู่กับอีเพชรหมด
เราจะไม่ค่อย กระเป๋ากระเป๋าซื้อมาบางทีก็ไม่ได้ถือให้คนอื่นถือ
ถูกถูก ซื้อมากูชอบมากเลยปุ๊บเราไม่ได้ถือมึง
เอามาเริ่มจากของใครก่อนดี
อยากรู้ของอีเต้
เอาของอีเต้ก่อนเลย
หนูอยากรู้ของอีเต้
ทำไมอ่ะทำไมอ่
Everyday Bag กระเป๋าใบเนี้ยฉันชอบเป็นพวกแบกเป้แล้วมันจะเป็นเป้ที่แบบอ่าอเนกประสงค์คือมันมี
ไปไปฟิตเนสปะอาศัยไปฟิตเนสไหมอ๋อไปแล้วแล้วไปไปทำงานคอมที่พารากอนไหม
ใส่ เคย
หรือเซ็นทรัล
นั่งสตาร์บัค
เออหรือเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่าง
ใช่
มันอยู่นั่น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 มันเป็นอ่าเจ้าของบริษัทสตาร์บัคเซ็นทรัลเวิลด์
เงี้ย เออ
คือด้วยความที่ว่ามันเอกอเนกประสงค์มากคือพอเปิดซิปเนี้ยมันก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆข้างในเพิ่มเติมอะไร
ไปบ่อยกว่าพีชพัชระอีก อ่า
เออ
แบบนี้ด้วยฉันก็จะพกแบบที่ใส่นี่หูฟัง
อู้เออเออ อู้น่ารักจัง
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ
ยาหยอดตาอันนั้นเป็นที่ชาร์จแบต
เลย
iPhone กับไอ้นี่อ่า Apple Watch
มีมานานแล้วนะ เออที่มันชาร์จพร้อมกันได้เนาะ
ใช
power bank
่ power bank แล้วก็ฝั่งนี้ฉันก็จะเป็นของที่ต้องใช้กับคอมของฉัน
power bank ยี่ห้อเดียวกันเลย
อันนี้ชอบมาก
อันนี้เย็น
ใช้อีอีใหม่อีใหม่อีใหม่เอามาป้ายเวอร์อันนี้
อันนี้ใช้แล้วตื่นจริง ใช้แล้วตื่นจริง
จริงๆจริงๆอันนี้ก็พกเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา
กระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อย
อ๋อน้ำยาหยอดต
ใช่
อ่า
เล็ก
า
เพราะหมดพอดี
อันนี้คืออุปกรณ์สำหรับผู้ชายไอทีมันแมน
ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบ
นี่
ของทำคอมทำงาน อันนั้นก็ AirPods
อุ้ยมึงแหวนทรงอะไรอ่ะ
AirPods
แกะคนละทางใหม่
อ๋อไม่ใช่
อ้าว
มันแกะอย่างนี้
แล้วกูแกะออกเหมือนกันเลย
ไปงัดของเขา <laughs> ไปหางัดของเขาเขาเปิดแบะเอาอย่างซี่เออ
แล้วมันก็จะมีแบบช่องเล็กแบบเอาไว้ใส่ของเพิ่มเติมในนี้
เอาเหรอ
มีช่องใหญ่เอาไว้ใส่แบบสมมุติจะไปยิมใช่ไหมอ่ะเราก็จะใส่เสื้อผ้าเอาไว้ในนี้
อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยเป็นฟิตเนสได้หรอ
ใช่แต่วันนี้จะเป็นอุปกรณ์ล้างหน้า
ไหน
เรื่องจริงป่ะน่ะ
เอาเหรอ
กระเป๋าอีกใบหนึ่งที่ใส่
อันใด
เล็ก
พวกพวกอะไรนะ cleansing อุปกรณ์แบบครีมทาหน้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปออกไปพวก
เขียงเล็ก เขียงเล็ก เออ
โหเต้มึงแบบเป็นคน
ยิมพวกอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นคนตั้งนานแล้วค่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นคนดูแลตัวเองขนาดนี้เลยเนาะแบบพกโทนเนอร์พกอะไรไปไปไปชีวิตประจำวันอ่ะ
ไม่วันนี้แล้วหน้าแดงกว่าไงวันนี้เราก็เลยพกอุปกรณ์มาเผื่อล้างหน้า
ใช่
เอาเป็นเลิมเลยเหรอ
เป็นมาเป็นมาพักผ่อนน้อย
เวลาโกนหนวดแล้วมันชอบแบบมีดมันไปชอบ
เป็นพักผ่อนน้อยหรือ
อ๋อ
บาดตรงเนี้ยอ่ะ
ไง
อ๋ออันนี้คือที่ทาแผลเหรอล้างเลยล้างเลยสตาฟิล
ก็เลยพกเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไร เอออะไร feel นั้นแล้วก็อันสุดท้ายก็คือพก
เอาไป อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนั้นคือเอ่อคอมที่ต้องเอาไป
ตอแหล
ใช
ทำงานอยู่แล้วถูกไหมคะ
่
โอ้ยเป็น
ใช่ครับผม
เป็น working man มากเล
นี่หมดแล้วเหรอหมดแล้วหมดแล้วเหรอ
สุดๆหมดแล้วเนี่ยคือในกระเป๋าเท่านี้หมด
ย
เออหอมดี
แล้ว
เออ
สะอาด
คือจะบอกว่าแค่อีอันเนี้ยก็กิโลกว่านะบนหลังอะ
อะไรวะเนี่ย
อุ้
หรอ
ถ้าเอาไปก็ที่เหลือพวกนี้ก็คือเบามากอะจริง
ย มันคนชอบวิ่งด้วยแหละ
อีสัตว์หนักจัง
ไม่ไม่พกไปทำอะไร
ทำงานไง
เอาทำงานไง
นั่งตัดของตัดคลิป
เขาเป็นฝ่ายตัดต่อไ
กูเปิดผิดอีกปะเนี่ย
อ๋
ง
กูเปิดผิดอีกปะ
อทำไมนึกว่าจะเอาไปทำใบเสนอราคาไม่อย่าไปงัดของเขา
ผิด เปิดอันนี้
มันจะเป็น iPad
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าของน้องเต
ใช
เอ้ อ
่
ก็
ก็ก็ก็ดูเป็นมันเออแต่ว่าเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่ามันพกเครื่องล้างหน้า
ก็เป็นตัวมันใช่ เออใช่เพราะขนาดกระเทยแต่งหน้าจัดขนาดเนี้ยยังไม่พกเลย
ใส่มา
จะตกใจกว่านี้เออถ้ามันพกเครื่องล้างแว่นในอีสัตว์ เอามาของอาละกัน
หยอก
อาขยะเหรออามามา
เออขออนุญาตดีอยากรู้
อ่ะพี่อาร์ตเออว่ะ
อุ๊ย
อุ้ยอีสัตว์เยอะเหมือนกันนะ
ไม่ ไม่ไม่มึงเลือก match กับชุดมึงเหรอ
จริงแล้วไม่ได้แบบว่าอุ้ยมาถ่ายคอนเทนต์แล้วก็เปลี่ยนกระเป๋าไม่ใช่อันเนี้ยใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่ามาจาก TikTok Shop
เออ
เออแล้วก็ขนมเนี้ยคือเป็นความที่ติดกินขนมมากก็จะมี
เออ
เออ
พวกของกินเดี๋ยวอยู่เนี้ยค่อนข้างแบบเยอะแล้วในกระเป๋าใบ
อ่า
อร่อยเอาเรื่อง
เนี้ยมันก็จะมีกระเป๋าใบเล็กอะไรเงี้ยซึ่งแบบก็จะพวกแบบว่าบัตรต่างๆเงินเออกุญแจ
อ่า ไหนเขาดูหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยของใช้ส่วนตัวค่ะ
เอาก็ดูหน่อย
อะไรมากมีแว่นอ่ะ
อุ๊ย
อ๋อปลาดาร์
แต่ข้างในไม่ใช่บาด้าเป็น
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นแว่นแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจนเทิล มาแว่นอะไรอ่ะ
เป็นแว่นแบบแฟชั่นเฉ
แฟชั่นอ๋
อ๋
ยๆเป็นแบบ
อ
อ
ตอนแรกตอน
ติดเพชรติดอะไรใดๆบางบางทีแบบว่าเรา
อ๋อแบรนด์นี้
เราเราแบบ
อพาด้านะ
เออแต่อยู่ที่ห้องไม่ได้เอามาเอออ่ะก็เปิดไปออกแดด
อ๋อ
เออ
เออเออเออ
อ่าแว่นกันแดดแว่นกันแดด
ก็ก็พก ไม่
อยากเห็นสี
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้กล้องดูหน่อยโชว์ให้กล้องดู
อาหารหันหันไปดิ
เราอะไปซื้อแว่นแบบอ่า
หน่อย
เออ
แบรนด์เนมม
อ่
อ่
าไป
เออ
า
า
ซื้อเออแล้วก็แบบก็มันก็มีหลายสีหลายแบบแล้วเราก็รู้สึกเอ้ยเอาที่มันเป็นตัวอะไรก็สุดแล้วก็เลยแล้วก็เลยได้แว่นอันนี้มากูใส่ปุ๊บใช่ไหมเนี่ยกูใส่ปุ๊บอีใหม่แบบ
อ่า
ทำไมมึงไม่ซื้อสีดำวะ
เออมันไม่ซื้อสีดำวะแล้วเราอ้าวคนรวยมันต้องใช้แบบอะไรวะมันต้องสีส
อ่ะสีสี
แล้วไอ้สียาบอกว่าคือ
ี
เออ
อีเตอร์มันเคยบอกว่า
เออ
ถ้าเป็นคนรวยอะ
เขาจะใช้สีสีกัน
เราเราจะใช้สีสีมันจะมีหลายอัน
ไอ้ใหม่ว่าโอ้โหประตูน้ำเลยอีอาร์ต
แล้วอยู่ดีมันก็อยากจะได้สีดำขึ้นมาแล้ว มันเริ่มรู้สึกว่ามัน
เออ
match
มันมันใช่
กับอะไรไม่ค่อยได้
แล้วพอใส่สีบไม่ค่อยได้ใช้เลยอะอ่ะต่อไปค่ะก็เป็นอ่ะเหมือนกัน power bank ซึ่งเดี๋ยวนี้มันทุกคนแทบจะมี
เอา power bank
power bank ติดตัว
แล้วต้องเป็น power bank ที่มีสายชาร์จแบบนี้
ในชีวิตประจำวัน
กูไม่มี
ติดด้วยนะมันถึงจะสะดวก
เออที่ชาร์จแบตเราเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์แบบบ่อยมาก
อุ๊ยที่ชาร์จอันนี้น่ารัก
เอออันเนี้ยน่ารัก
ที่มันมีหน้าโผล่
ขอดูหน่อย
ใช่ใช่เวลาเสียบ
มาหรอ
เออ
ชาร์จแล้วมันจะมีหน้าโผล่
อันนี้มันเป็นหน้าอันนี้ปะเป็นแบบหน้ายิ้มหน้าอะไรปะ
น่ายิ้มน่าอะไรใช่
เออ
อะไรเงี้ยเออแล้วมันก็แบบ
โอ้
ใส่ดีไหม
ดีแล้วมันเหมือน
หรอ
fast charge ใช่
fast charge ด้วยนะเออเนี่ย
หรอ
ใช่
หกสิบห้าวัตต์
ใช่
แล้วก็
อีตอนอีตอนมันโฆษณาลงในโฆษณาเหมือนมันจะใช้ไม่ได้จริงเลยอะแต่มันใช้ดีใช่ไหม
ไม่เขาผ่านมาตรฐานเขาผ่าน
ได้จริงใช่ดี
เหมือน
มาตรฐานมาด้วย
เออ
มันจะแตกแปะอ่ะ
เออเหมือนมันจะแบบแต่มันน่ามันน่ารักมากเลยนะมีอะไร
เออ
อ่ะไฟ
อีก
ไฟก็จะชอบแบบพกเพราะว่า
เออมึงพอมากเหมือนกันเนาะ
เออรุ่นนี้หนูซื้อเพราะว่าอีเพจผู้ช่วยพี่ใหม่
ไม่มึงพอมึงมึงทำกองถ่ายอะไรเนี่ย
เพราะว่าไม่หรอกเพราะว่าเออจริงเออเพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะไม่ไม่ได้ใช้แต่ว่า
อ๋อไฟไฟฉายเต้าหู้อ่ะไฟเต้าหู้
อุ๊ย
เออมันเปลี่ยนสี
อุ๊ย
มันเปลี่ยนสีได้
อุ๊ยหลังๆอะทำคอนเทนต์กินบ่อยๆแล้วชอบไปแดกดึกๆกับผัวเออ
อ่า
แมทนะแมทแมทแมทสีมากมึงอะ
แล้วเนี่ยเคยเอามาถ่ายปีใหม่ที่ที่วันตอนตอนปีใหม่อ่ะ
อันนี้ดูใช้ง่ายว่ะอาร์ต
เออมันน่ารัก
อ่ะเพชรก็มีไม่ใช่เหรอ
เป็นอีกแบบนึง
เออก็เลยว่าเอาไปส่องอาหารส่องเมนูอาหาร
เออเออ
เออ
อ่ะนี่ก็มีมือถือสองเครื่องแล้วก็
เออว่ะ อ่า
power bank
ฮะ
ฮะ
หรอ
ไม่ต้องต้องมันก็ติดโทรศัพท์
คือเอา เอาจริงปะ
เออเออเออ
อ๋อเครื่อง
คืออันอันนี้ที่ซื้อเพราะอะไรเพราะมันเป็นแบบ
อ่า MagSafe เป็น MagSafe
เป็น MagSafe ไว้สำหรับว่าเราอยากต้องการแบตจะหมดแต่ว่าเฮ้ยเราต้องถ่ายแล้ว
กูไม่เคยเข้าเลยอะเวลาเสียบ
มึงเข้าช้า
เอาเหรอ
เออเออมันชอบไม่เข้าของสำหรับกูนะ
อืมแต่พูดกับหนูหนูชอบเสียบสายมากกว่า
เออ
ไว้ชาร์จนิ่งๆไว้แบบเสียบนิ่งๆแล้วก็เออ
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยนี่ก็
MagSafe มันมีประโยชน์แต่ว่าการชาร์จของมันก็ต้องยอมรับว่ามันชาร์จช้ากว่าสายอยู่แล้ว
อ๋อกูกูติดยันปู่เวทด้วย โทรศัพท์อะเออมันก็เลยไม่ติด
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ที่บูชา
อะไรก็เป็นแบบ
โพกโพก
ไปฝาก
อะไรวะ AirPods และล่าสุดอันนี้พก
กว่า อะไรอะไร
power bank อีกอะไรอ่ะ
อันนี้คือที่สะท้อนจอ
อ๋อ
ไหนลองดิ
อ๋อเอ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 อ
จริงเหรอได้เลยเหรอ
เอาเอาดึงออกกันบางคนอ่ะแบบติดใช้กล้องหลังแต่
อ่า
เออ
ไม่เห็นหน้าตัวเองแต่เรามีตัวนี้จะทำให้เห็นหน้าตัวเองเหมือนเป็นกระจกส่องหน้า
จากการเซลฟี่ เปิดเครื่องแล้วก็ mirror หน้าจอ
ปักตะกร้าได้นะปักตะกร้าได้นะคะ
ถ้าเราไม่เอาแปะกับเครื่องได้ไหม
ได้
ได้มันเอาออกมาได้ถือ
ได้ก็ถือเลยก็
ถือดูด้วย
เลย
ถือ
ไป
อ่ะชิ้นต่อไปชิ้น
อาชิ้นต่อไปมา
เออชิ้นต่อไป
ต่อไปชิ้นต่อไป
อ่ะพี่เต้ลองหาหน่อยเนี่ย Wi-Fi อ่ะชิ้นต่อไปนะคะ
เออมาชิ้นต่อไป เออเห็นในมันปักตะกร้า
เอ
อันเนี้
อมันเป็น
ย
อะไร
ไม้เซลฟี่
อ๋อ
แบบ MagSafe พี่ใหม่
แบบ MagSafe แบบว่า
ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีกูติดทาเวท
เป็น feel แบบ
ติดอย่างฮาเวท
อะไรใดๆได้อะไรอย่างนี้
แล้วมันยืดได้ขนาดไหน
แม่มันทำเป็นแบบกล้องอย่างนี้เลยด้วย
ได้เลยแล้วก็แบบมันดึงออกม
วาย ทู เค เหรอ
อ่า
า
อ๋อ
มา
อะไรอย่างนี้ได้แบบถือใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ละอ่ะ
อุ้ยได้แล้วเหรอ
อ่ะถูกต้องไม่ทำได้อ่ะ
อันเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
แกมันมันไม่กระตุกด้วยนะอีอาร์ดีมากแล้วก็ถ่ายตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้นต้องถ่ายนู่นเพราะว่านี้ไม่สามารถ
แต่มันขึ้นจออย่าง
มัน
กดอะไร
นี้เลยเหรอ
เป็นแค่จอมันเป็นแค่จอ
ได้เลย
ไม่อีหนูแต่มันอาจจะให้ดูมันไม่กระตุกเลยอ่ะ
สะท้อน
เออ
นี่รีวิวเห็นปะอันนี้เห็นปะมันไม่กระตุกเลยอะเห็นปะ
เรียวไทม์ เจ้าบาทนี่เจ้าบาทดีอยู่ดิ
อีเต้อีเต้เลื่อนไปเลื่อนมา
เออ
ดีนะเนี่ย
ดีนะเนี่ยแบบใช้กล้องหลังความชัดหรือเรา
นี่เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ เห็น
วายด
หรือเราเวลา
ปะล่ะ
ี
เราอยู่คนเดียวถ่ายหมดภาพยนตร์อย่างเงี้ยเพื่ออยากได้ความเป็นหน้าชัดหลังเบลอ
ใช่ เธอก็เธอก็ไปตั้งกล้องไอ้ฉากหลังมาก่อนไหมเธอก็แบบเธอต้องออกจากประตูเธอก็มา
เออ
แล้วต้องวิ่งไหมตั้งกล้องเราไปวิ่งเหรอ
ดู มันก็เดินแรง
หรือแบบ
เดินอยู่กับที่
อุป
เออ
อุปกรณ์เนี้ยเหมาะสำหรับแบบคนแบบ
เออรถอ่ะรถอ่ะ
เออเวลาถ่ายเออ
อยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่แบบสำหรับคนไม่มีแฟนอย่างมึงอะเหมาะมาก
คนไม่มีแฟน
อย่างอย่างพวกเราก็จะให้แฟนถ่ายให้ช่วยได้อยู่ในบ้านเออแต่อย่างมึงอะอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครเข้าใจปะ
อ่า
คือแบบมึงไม่มีใครอ่ะ
จ้างพยาบาลแล้วอาร์ต
หรือ ก็ดีนะเป็นอะไรแบบนี้แล้วกดถ่ายได้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ซึ่งถามว่ายี่ห้อดัง
ถามใคร
อ่ะเราก็ไม่หมดเยอะจัง
กระเป๋าโดเรมอนมั้ยเนี่ย
จะไม่มีไม่ได้เลยจะ
พัดลม เอ
ได
อ
ไม่มีไม่ได้เลยเนี่ย
สันเหรอ ไม่แต่แรงๆอย่างเงี้ยมันเหมาะมันเหมาะกับอะไรรู้ปะ
อะไรอะไรแบบ
มันเหมาะกับคนที่อ่าติดกาวิก
ถูกต้องถูกต้องก็เราจะมาติดกาว
จริง อันนี้กันตายจริงๆนะตอนที่เวลาเรามีงานต่างจังหวัดแล้วเราไม่มีใดอ่ะเราใช้อีเนี้ย
ต้องใช้นี่เลย
อ๋อเราร้อนแล้วก็เป่าจ่ออย่าง
เออ
และอันนี้เบา
เงี้ยเหรอ
เออ
มึงเบามากมันแบบแล้วแรงแรงลมอ่ะแรงมาก
เออเบากว่าอันที่ที่ที่อันนี้
ใช่แล้วแรงลมอ่ะดี
เออแต่เมื่อกี้แรงเนาะ
อืม
ที่อาร์ตเปิดนี่เหรอ
กดค้าง ใช่
แค่
อ่ะไฟ
ฮะ
ไฟอ่ะเออมันต้องมีมุม
ไฟใช่อันนี้ซึ่งของเป็นเรื่องของอูเลนซี่ซึ่งแนะนำเลยมันมันสว่างมากนะพี่เนาะกำลังอ่ะ
ใครคุยกับใคร
ไม่ตอนนี้พี่อาร์ตเหมือนตั้งโต๊ะขายของอ่ะอันนี้เขาเรียกแบบใน TikTok เขาเรียกแบบไฟเต้าหู้เพราะมันเป็น
เอ
เออเออเออไฟ
ทรงทรง
อจะเน้นความ
เต้าหู
สี่เหลี่ยม
เป็นแบบ้ว่าวัยรุ่นไม่รูปทรงหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเป็นคุณภาพ
อ่าพกพาง่าย อันนี้เป็นแบบ
เอออันนี้อันนี้จะใช้แบบ
เป็นจากคน ช่างกล้องทีมกล้องหรืออะไรจะจะรู้ว่าอ่ะใช่
อันนี้จะเป็นแบบถ่ายหนัง
เออ
ใช้ดีต่อนะคะ
อ่ะใช่
หรอ
ตอแหล
หรอ
อันนี้พกเอาไว้อะมาสักพักนึงแล้วตอนที่ไปดูดวงมา <laughs> แล้วก็แล้วเขาบอกว่าให้
มึงเขียนโพยหวยด้วยเหรอ
<laughs> ไม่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 อันนี้คือเขาบอกว่าแบบให้เราขยันสวดมนต์อะไรเงี้ยเพราะว่าหลังๆเป็นคนแบบว่าสมาธิสั้นแล้วก็แบบ
อ๋อ เป็นมานานแล้วค่ะ
มานานแล้วนะตั้งแต่รู้จักอ่ะ
ตอนประถมพวกเธอสวดมนต์แบบทุกวันศุกร์กันปะ
จำไม่ได้
ใช่ทุกโรงเรียนมีแต่พี่ใหม่โรงเรียนคริสต์
อ่า เออก็ยังเรียนคริส
อ๋อเออว่ะพี่ใหม่ไม่ม
เออพี่ใหม่โรงเรียนคีริสต์
โรงเรียนคริสจะเป็นบทสวดแบบครูบาอาจารย์
อืม
ไม่ใช่
อ่ะแล้ววันครู
เป็นผ้าโพกหัว
โอมากาเสะเหรอ
โอมากาเสะใช่เพราะว่าเพราะว่าไอ้งานผ่าตัดแต่มันช่วงนี้ก็เลยจะ
อ๋อ
อ่าต้องมีไว้ก่อน
พกอยู่แล้วก็เห็นไหมก็จะไปซิปล็อกอยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็จะเป็นอ่าที่หยอดตาอีใหม่ของป้ายาก็จะก็จะมีอ่าที่หยอดตาอัน
น้ำหอม เออที่หยอดตา
เออ
นี้
น้ำหอมอะไรนะคุยเหรอกูชอบใช้มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
สองอันเลยเหรอขึ้นมา
เนี่ย
มันสะดวกเนาะ
อุ้ยหอมจัง
กลิ่นเหมือนน้ำหอมพี่ใหม่เลยอะ
แล้วทำหน้าทำหน้า
หอมมาก
ไม่ใช่มันแบบตอนแรกมันไม่
เหมือนแบบ
หอมมาก
กลิ่นแบบที่แบบ feel ถุงมือยางอะ
เออใช่มันกินพลาสติกอ่ะ
ถุงมือแพทย์ แต่มันหอมนะมันแบบเป็นกลิ่นแปลกๆเก๋
แต่มันเป็นมันแต่เนี้ย ซื้อมาปุ๊บก็มันหวานเกินเราไง
ให้กูดิ
ตีนะมือมือไวนะอีดอก
พี่ใหม่จะติดคำด่านี้ตลอด
แล้วก็จะมีพวกสเปรย์พ่นคอเพราะเป็นคนที่ต่อมอ่าทอมอะไรวะ
ทำซีนทำซีน
เออเพราะเป็นคนบางทีชอบนอนอ้าปากหรืออะไรเงี้ยมันก็ตื่นมันก็จะเจ็บคอก็จะแบบมีแบบเออมีโพลิสเปรย์ที่
ปากใหญ่หรือเปล่า
ดีมากเลยเว้ย
เนาะมันชุ่มคอเนาะ
เอ
จริงแต่ปี
เรายิ่งเป็น
อ
นี้เจอเลย
คนชอบกรีดชอบอะไรอ่ะเออ
อ่าแล้วก็นี่จะเป็นแบบยาหยอดตาของใหม่ที่แบบมาป้ายแล้วก็ซื้อตาม
ไม่ไม่ไม่ขโมย
เออขโมยแล้วก็
แต่มันสดชื่นจริงนะ
ใช่ดี
แต่เป็น
เธอ
ดี
เป็นแต่เป็นแต่เป็นยาหยอดตาที่แก้ตาลาได้ดีเวลาทำงานเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
แต่หยาดหยาดหยอดในขณะที่มีคอนแทคเลนส์
ทำไม
เออเพราะทำให้คอนแทคเลนส์ขาดได้หรือเสื่อมเร็วได้
อ๋อ มันแรงใช่
อ๋อเห
ใช่เพราะ
ไหม
รอ
ว่ามันเป็นแบบสูตรเย็นเพราะฉะนั้นควรจะเป็นตับตาแบบเพียว
เอาตาตาจริง
ไม่แล้วเธอใช้ใช้คอนแทคเลนส์ซ้ำไปซ้ำมาเหรอ
ๆใช่ ใช่ไงตาไม่เป็นอย่างนี้อะไร
เออ
อ้าวฉันนึกว่าใช้ครั้งเดียวเราทิ้งเลยแบบแบบแบบที่เป็นวัน one day อ่ะ
ไม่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 
รายวันใช่ไหมรายวันก็มี
อ๋อไม่เราเราเป็นแฟชั่นไม่ได้เป็นสายตา
อืม
ไม่ใช่ไม่เหมือนแฟชั่น
อ้าวเหรอ
อันนี้เหมือนแต่งบูลลี่อ่ะ
ๆบูลลี่ใครบูลลี่ใคร
มึงเล่นแรงไปแล้ว
แต่งบูลลี่ แอล จี บี ที อ่ะ
นั่นแหละค่ะเรื่องของพี่อาร์ตนะค
อ่
โอเคค่ะ
อ่
ะ
า
า
ว้าว
ต้องบอกว่า
โอ
จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นจะมีการจัดกระเป๋าที่แตกต่างกันเพราะถ้า
้
เออ
เกิดวันไหนที่แต่งชายอ่ะโดเรมอนฝ่ายชายอ่ะ มันจะแทบไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยทำในรูปแบบของเวลาเรามากองละกันพอแบบเวลาแต่งชายไม่พกอะไรเลยแต่พอแต่งหญิง
พอพกไว้ในนี้
พกเลย
ใต้เราเลยอ่ะจริงๆแล้วอันนี้ก็คือการเอาไว้เอาไว้แบบก็เป็นชามห้อยกระเป๋าปกติอะไรเงี้ยแล้วก็จะเอาไว้ใส่พวกแบบว่า
ไม่
บัตรเบิดด้วยแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่อะไรมา
เราเห็นแบบเนี้ยแพงเวอร์
เอออะไรอย่างเงี้ย
พี่ใหม่เป็นคนชอบปลาด้ามมาก
ชอบบาดามากเอามาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะจริงๆอันนี้แกะมาใช้แล้วนั่นก็คือตัวนี้
อะไรอ่ะ
มาซีทู
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เออ
พกม้าซีทู
อ๋อพกมาพกมาสิถูกเลิศ
ชอบมาซีทูม
เฮ้ย
พกติดแบบ
า
everyday เลยเหรอ
หรือไม่เพราะเพราะเพราะบางทีวันดีคืนดีอาจจะเป็นอย่างนี้
มึงอะแปะมาก
เออก็พกพกมา
หรือเป็นอย่างนี้
ท่านเซียนท่านเซียน
พก
เออ
หรือเป็นอย่างนี้หนุ่ม
ท่านเซียนปลอมตัว
เออพกมาเข้าใจป่ะ
มึงมันติดได้จริงนะเอามันเนี่ย
ติดได้
มันติดได้จริง
พกมา
มึงมึงตลกอ่ะ
มึงตลกมากเลยอ่ะ
โอ้ย
เออพกมาซีทู
อ่าอ่าอ่า
จะขาดไปไม่ได้ก็คือกระจก
อืม
คือ
นี่กระจก
อ่
อุ้ยคิตตี้
อ่าคิตตี้ด้ว
ใช่
ย
าเออมึงมึงชอบคิ
กระจกกับหวี
คิตตี้มารุอี
ตตี้เหรอ
ใช่กูชอบพวกแบบซาริโอเนี่ยกระจกกับหวี
เออเออ
เอา
เออ
เออเออ
ไว้หวีหน้ามาทำไมแสงไม่
ติดสวย
เออ
ค่อยตรง
ติดอะไรอ่ะ
เวลาเราไปแบบข้างนอกเนี้ยมันชอบมีปัญหาเรื่องนี้เว้ย
อ่ะ อะไรแม่
เดินชนตู้ชนไรแล้วไม่แล้วหาพลาสเตอร์ไม่ได้
ฮะ
ไม่บางทีมัน
ชอบเดินชนเหรอ
อ๋
จำเป็น
อุบัติเหตุ
มันจะเกิด
อ
อุบัติเหตุ
มันเมื่อก่อนนะก็ไม่ได้
แป๊บนึงนะอันนี้พกเผื่อมึงหรือเผื่อผู้ช่วยมึง
ไม่คืออันเนี้ยอันเนี้ยผู้ช่วยซื้อมาให้แล้วเราก็มานั่งคิดว่าเออมันเหมือนกับมันก็ต้องมันก็ต้องมีจริงๆแหละ
เออว่ะ ชอบเดินสะดุดชอบเดินแบบชนนู่นชนนี่แบบ
กูอ่ะไม่ค่อยเห็นอีใหม่อ่ะชนหรอกเห็นแต่ผู้ช่วยอีใหม่ชน
เออ เออ
ไม่แต่เวลาวันเวลาจริงๆอ่ะมึงมันมันไม่มีมันหาไม่ได้จริงๆนะเว้ยเออก็จะมีนี่พลาสเตอร์
อ่าเข้าใจแต่ก็ดีแล้วใช่
ก็เป็นของซาริโอ
ไม่แล้วกล่องคิตตี้อ่ะ
ใช่ พลาสเตอร์แผล
แล้วก็เป็นของซาริโอด้วย
น่ารักมาก
น่ารักมาก
ใช่ก็จะเป็นแบบเนี่ย
เออว่ะ
อ่ะลองหัวแตกหน่อยดิอย่าติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
แล้วก็กระดาษซับมัน
อ่
เออ
อันนี้เป็นตัวที่
า
เออ
ชอบใช้มากของแกสบี้เพราะว่ามัน
มันเอาอยู่อะ
มันเอาอยู่มันเหมาะกับผู้ชายจริงๆมันเหมาะกับผู้ชายเพราะว่ามันแบบหนึ่งเลยคือมันแผ่นใหญ่ไม่บาง
ใช่ เธออย่าลืมว่าต่อให้เธอแต่งหญิงขนาดไหนเธอก็คือผู้ชาย
มึงแต่
เออ
มันก็คือหน้าผู้ชาย
ฟังนะเป็นแบรนด์แรกๆที่ทำเป็นออกมาเป็นฟิล์มอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นที่เช็ดแว่นที่เช็ดแว่นที่มันกัน
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ไอ้
ยังไงวะ
ไอน้ำอ่ะ
น้ำ
หรอ
เออพวกผ้าเช็ดอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยสำคัญเพราะเวลามันเบลอร์อ่ะมันมอง
เวลา
มึงและอีใหม่เคยเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับสายตา
เรามองไม่เห็น
เออแล้วมือเวลามือไปโดนอ่ะเวลามือไปโดนแบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
กับ หนุ่มหนุ่มสกปรกกับชั้นต่ำอุบาท
คิวเขาคิวเขายาวเนาะ
ซื้อมาจากญี่ปุ่น ซื้อจากญี่ปุ่นมันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งจริงๆใน TikTok Shop ก็มีขาย
เออทำน่ารักแพคเกจิ้ง
เออก็คือแผ่นหนึ่งก็ใช้แล้วทิ้งเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้กันกันกันไอได้จริงๆแล้วก็อ่ะ
เออเออดีว่ะ
โทรศัพท์สองเครื่องนะคะโทรศัพท์สองเครื่อง
อ่า
อ่ะอุ้ยน่ารักเคส
ปกติ เออโทรศัพท์สองเครื่องปกติแว่นตา
ว้า
อุ้ย
แว่นตา
สีอะไรสีอะไร
จริง
แว่นตา ไม่ไม่แว่นตาแว่นตาแว่นตาสายตา
เออเออ
สายตาเห
ยาว
สายตา
รอ
สายตายาว
สายตา
อ๋อถึงสายตายาวเหรอ
อืม
อีดอกแก่แก่
สายตายาวแล้วสายตายาวแล้วอีเต้ใส่อาจจะโอเคก็ได้เพราะอีเต้เริ่มเริ่มจะยาว
เอากูใจมันใส่แล้วมัน
เอาเต้ลองใส่ดิแล้วมันไอ้นี้ปะ ชัดปะ
พี่ใหม่
ชัดขึ้นไหมชัดใช่ปะ
ชัด
ก็มึงใส่ตายาวเหมือนกูแล้วไง
มึงชัดเลยอ่ะอันเนี้ย
เออ
กูเห็นมันเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ย
ใช่
ชัด
ชอบล้างห้องน้ำด้วยเหรอ
หวีอันนี้คือหวีคืนชีพวิกแปรงที่คืนชีพวิกวิกจะเยินแค่ไหนมันก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมได้เลย
ไหนลองหวีให้พี่อาร์ตหน่อย
เป็นอะเฉพาะแบบผมแท้ก็เหมือนปัน
ทุกอย่างได้หมด
ได้ ผมแพ้ได้
อ๋อเหรอ
มันสามารถสางแบบว่าไม่ต้องรู้สึกว่ามันแบบอะไรเลยมึงบึบบึบบึบเลยเนี่ยเราก็ชอบมากเพราะมันต้องพกตลอด
แต่ถ้ามันเป็นพวกใหม่อ่ะดี
อ๋อเหรอ
เนี่ยกูมีสามสี่อันนั้นแล้วเหลืออันเดียวละ
อันพี่อาร์ตลองทำดูดิ
กันไง
อะไร
ลองหวีดูสิ
หลอนผมมา
อ่ะต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าตังค์
อ่
อ่
กระเป๋า
า
อ่า
ตัง
านี่ไงนี่ไงเป่าตังเข
ครั้งแรกที่เห็นกระเป๋าตังค์พี่ใหม
เออกระเป๋า
า
่
ตังค์นี่นะคะกระเป๋าตังค์ที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่
เออ
ใบนี้นะคะ
ก็พาดา
ใส่บัตรใส่อะไรแล้วก็ตัวนี้
อะไรอ่ะ
กล้อง
อ๋อออสโม
ออสโม
อ๋อ
ก็จะพกตลอดเลย
ออสโม ไป walk ไปอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะแบบว่าเนี่ยสะดวก
มันสะดวก
น่าเข้า
น้ำหอม น้ำหอมจะพกตลอด
เออจริงอันนี้เชื่อ
อุ้ยพวกมึงแบบพกน้ำหอมกันหมดเลยอ่ะ
พี่
ใช่พก
เออเชื่อ
อ้าวกูว่าพกนี่หว่าลืม
ตลอด พกตลอดเลยน้ำหอม
เชื่อเชื่อเชื่อ
แล้วต้องเป็นหลุยส์วิกตองด้วย
อืม ใช่ตัวนี้หอมมาก
อ๋อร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 อ
ตัวนี้หอมแบบหอมมากแล้วก็ติดทนมากๆเราเคยเข้าไปถาม เอส เอ ว่าตัวตัวเนี้ยเออตัวไหนที่มันตัวไหนที่มันแบบติดทนที่สุดนางก็แนะนำมาประมาณสามตัวแต่นางบอกว่าอัน
เออหอมจริงคิดอีใหม่เลยอ่ะ
โอ้เออว่ะอัน
เนี้ยคือที่สุดแล้ว
นี่สามเดือนเลยปะ
นี้อันนี้อันนี้เวอร์
ตัวเนี้ยคือที่สุดแล้วจะแบบ
เออนี่แหละ
กลิ่นนี้
อืม
เออเออ
เวอร์
นี่แหละที่พี่ใหม่อาบ
แต่กินดีแต่กินดีเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเนี่ย
ประมาณหมื่นสองหมื่นหมื่นสองหมื่นสามแต่ว่าเข้าใจป่ะว่าเราทำเราเราเจอคนน่ะอันเนี้ยมันต้องพกติดเอาไว้เลยแล้วก็ชอบเอามาเติมตลอดเวลา
ไอ้เหี้ยเวน ด้วย
อ่ะระหว่างวัน
เพราะเราจะเป็นคนใช้น้ำหอมแบบหมดไวมากๆอย่างตัวเนี้ยก็
จริง
จะหมดละ
นี่กูใช้มาขวดที่เท่าไหร่ห้าแล้วมั้งฉีดเติมตลอดเลยเพราะมันฟุ้งดีตอนนี้เราชอบนะครับที่วัดใส่วัดตัว
เมื่อวาน
เป็นไร
อ่ะ
คือ
เหรอมันน้ำหนักช่วงนี้
เวลา เวลากินเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยพุง
เรา diet อยู่ด้วยเนาะแบบดูแล
เออพุงจะออก
จัง
สุขภาพ
ไหม
แป๊บนึงนะเลิกพกเถอะ
อะไรอย่างเงี้ย
เนาะพกเถอะ
มึงตัดทิ้งนี่
เออ
ไม่อีดอกคือพกเอาไว้เพราะว่าบางทีมันแบบเราเป็นคนชอบซื้อของ
อ่าอ่าอ่า
แล้วบางทีเรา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 ชอบสั่งของโดยที่เรารู้สึกว่าอยากจะรู้เลยข้อมือข้อมือกูเท่าไหร่
เออใช่ ได้ไหมวะไซส์นี้อ่า get
อ๋
วะแหวนมันก็วัดจากตรงนี้แล้วก็พี่ไป
ใช่
อ
เทียบเอาหนูไปเทียบเอาแล้วกันนะซึ่งมันเป็นของจำเป็นเว้ยแล้วบางทีแบบ
อ่า get จริงดี
เออเออเออ
ต้องตัดชุดตัดอะไรเลยอ่ะ
จริงอีใหม่เป็นคนตัดชุดบ่อยมาก
เอออันเนี้ยมันเลยจำเป็นมากๆที่มันต้องมีอันนี้ก็ได้มาจากแม่
เออดีดีดี ใช่
อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ
อหย่างนั้น
อะไรวะ
ก็จะเป็น
สเปรย์ดรายผมเหรอ
ไม่ใช่อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
เออ
เพราะว่าเห็นเคเคอะไรสักอย่าง
วิ นี่ก็ไว้ฉีดผมแบบอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อให้จะ
ก็แบบเหมือนสระผม
หอมเหมือนสระผมไดแห้งอ่ะ
เอ
อ๋อเหรอแล้ว
เออเออ
อเหมือนสระผมวีก็ได้วีก็ได้
วิกวิกก็ได้อ๋อเหรออ่ะหนุ่มเราฉีดหนุ่มซิผม
ไม่กูเซ็ตอยู่ฉีดหน้าผากมึงไหมล่ะ
นี่นะคะก็จะพกไปนะคะแล้วก็นี่
<laughs>
อ๋อเติมแก้ม
เติมแก้มของเฟนซี่สวยมาก
เอออันนี้สีอันนี้สีสวยมาก
สีนี้ป่ะสีนี้แก้มสีสีสีนี้แก้มไหม
สีนี้สีนี้ สีนี้สวยมากไม่สีนี้มันจะสามารถเราจะเราจะเลือกสีที่แบบว่าให้ช่างแต่งหน้าเราเป็นคนช่วยบอกว่าควรใช้ของยี่ห้ออะไรสีอะไรที่มันจะลิงก์ไปกับวันที่แต่งหน้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลย
แต่
อืม
พกติดไว้
ส่วนใหญ่มันก็จะเติมมาให้แบบฉ่ำแล้วยาอม
อ่
อ่า
ยาอมตัวนี้นะคะ
า
โอ้ยเอออย่าอมมัน
อะไรอย่างงี้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพกหรอกให้ผู้ช่วยพกแล้วก็จะมี
ตอนตอนที่มีกลิ่น
เมาส์สเปร
อันนี้มาสเปร
เอ้ยอันนี้อัน
ย์
ย์
นี้ดี
อันนี้อร่อย
อันนี้ดี
มาสเปรย์แป้ง
แป้งฝุ่น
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 อืม
เอานะ
อะไรอ่ะ
อันนี้แป้ง
ออ
แป้ง
อเนกประสงค์
แปง
เนี่ยผสมใช้หมด
แป้งอเนกประสงค์
พี่ใหม่วาดรูปด้วยเหรอ
เพราะว่าหน้ามันแดงทั้งอัน
ขนมโป้งเหน่งปะ อุ้ยใหญ่
แล้วก็อัดที่ฉีดแบบปากจะมีอีกอันหนึ่งด้วยอันนี้อันหนึ่งซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะแล้วก็จะมีเป็นลิปสติกสีแบบกลีบบัว
แต่ทาแต่ทาอยู่ปุ๊บเป็นกลีบ
เจ้าสาวเช้า
ก็สีนี้นี่
เออใช่ก็จะให้
เออ
จะให้
ขอโทษขอโทษ
คือมักคือมักจะให้อีอีบอลน่ะคอยเลือกสีให้ว่าแบบ
เออ
อันไหน match กับเรา
ประมาณไหนที่มันเอามันสามารถเอาไปใช้กับแต่ละวันได้
แต่มึงไม่ชอบทาปากแดงเนาะ
ไม่ไม่ไดู้
น ด
อ๋อเห
ไม่ได้
เขาชอบทาสีนูดพี่
รอ
เพราะทาปากแดงไม่ได้
ใหม่ชอบทาสีนูด
เออแมท
แต่สีเนี่ยก็เป็นสีที่คนทาแล้วก็ไม่ค่อยรอดเยอะเหมือนกันเออแล้วก็อันนี้ของ อี เอ็ม
เออกำลังจะบอกว่าของพี่เอ็มปะ
ของ อีเอ็ม ของ อี เอ็ม เพราะเราชอบชอบแบบว่า ombre ข้างในซึ่ง ombre ตัวเนี้ยข้างในจะสวยมากเออมันให้มาตอนนั้นเป็นรายการก็ให้มาก็เลยเก็บไว้ใช้ตลอดแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ชอบมาก
อ๋อมีสองฝั่งเลย
อีหยังนั่น
ตัวนี้คือที่ย้อมหงอก
แบบมัสคาร่าเหรอ
ใช่แบบมาสคาร่าที่มันดีตรงที่ว่าเมื่อก่อนเราใช้แบบมาสคาร่าในการปัดไม่ให้หงอกมันขาวใช่ปะแบบเคราหรือผมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
แต่อันเนี้ยมันคือทุกครั้งที่เราทาไปอ่ะมันจะอยู่ได้ระหว่างวันอ่ะทั้งวัน
อ๋อคือไม่โดนน้ำก็ไม่
อันเนี้ยเจ้าของคือใครรู้ป่ะแฟนพี่ฮิวโก้อ่ะพี่เออพี่ฮาน่าเขาทำตัวนี้
อ๋อ
แล้วเราชอบมากเพราะว่าพอใช้ไปปุ๊บอ่ะมันจะแห้งมันจะไม่
มัน
อืม
ติดเป็นคราบเหมือนเมื่อก่อน
คือที่
แต่
ที่แบบ
เออเออเออ
แต่แต่มันสามารถมันคือมาสคาร่าที่บัดขนตานี่แหละ
ไม่มันเอา
ไม่
อ๋อเป็น
ไว้ย้อม
งอกอย่าง
เขาเฉพาะ
อ๋อเห
งอก
เฉพาะ
เดียว
รอ
งอก
เอาไว้ย้อมงอกอย่างเดียวดีมากตัวเนี้ยสำหรับเราเราแต่งหน้าแล้วก็พกไว้ด้วยเผื่อเวลาแต่งชายก็ใช้อันนี้บ้างเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ไม่ได้พกมาก็จะเป็นต่างหู
เอาเหรอขอดูหน่อยดิ
เปลี่ยนระหว่างวัน
เป็นระวังวาน
เอออะไรอย่าง
กูเลยเยอะมาก
โอ้ยอันนี้ต่างหู everyday นี่
เออ everyday
เออ
ต่างหู everyday
everyday look
นั่งอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
เออ
เสื้อยืดเสื้อเสื้อเสื้อกล้ามเกงขาสั้น
กูไปหาที่บ้าน เสื้อกล้ามขาวอ่ะกูแบบ
แล้วต่างหูนี่เหรอ
ไม่ต่างหูเธออ่ะ
เออ
everyday มึง
everyday
everyday
เนี่ยค่ะก็เป็นกระเป๋า อันนี้คือเป็นแบบออกกอง
เออ
นี่ไงอันนึงมีไว้ใช้อันนึงมีไว้โชว์
หรือออกไปไหนมาเออ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าอยู่แบบชุดแต่งชายจริงๆอะของน้อยกว่านี้มาก
พี่ใหม่ถ้าพี่ใหม่แต่งชายพี่ใหม่ก็จะพกแค่แบบห้อยคออันเดียวปะ
อะไรอย่างนั้นแล้วจบเลย
เออ
นี่แหละค่ะ What's in my bag ของฉัน
กระเป๋า
อ่าแม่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 
ค่ะ เอานี้อีก
What in my bag บอกเขาเออ bag
ไม่แล้วเปล่าพวกมึงอ่ะพอกูดูเหี้ยสุดเลยเป็นของกูคือแบบไม่เห็นเหมือนนี่เลย
ไม่แต่กระเป๋าพี่หนุ่มทรงเนี้ยสวย
นี่
ชอบมาก
ก็ชอบใบแบกบ้านถึงบอกไงว่าชอบใบแบกบ้าน
พวกมึงชอบใช้ของแพงกันเนาะ พวกมึงชอบของแพงกันเนาะ
ก็พอมันมีกำลังมันก็อยากมีบ้างอยากมีเหมือนเขาก็นี่ก็เป็นกระเป๋ากระเป๋าห้อยคอ
อ่ะเอาใบนี้ก่อนใบนี้ก่อน
เอออันเนี้ยมันเป็นกระเป๋า
เออมาเลเซียกา
ใช่ไหม
มันน่ารักเนาะมันน่า
ใช่
เออมันเป็นกระเป๋า
รัก
Balenciaga
น่ารักน่ารัก
เออแต่เราแต่เราเอาเราเห็นฝรั่งมันเอามาผูกอย่างเงี้ยเรา
เป็นพาสปอร์ต
ถูกอะไร
ใช่น่ารัก
ก็เลยเออชอบ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่เหรียญของหลุย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีก็เลยเอามาห้อยๆไปเออ
เป็นชงเป็นชามอะไรอย่างงี้
อันแรกก็จะมีอันนี้นี่
organize เหรอ
เออกระเป๋าไส้ในก็จะมี
อ่ามาที่ดับกินปากเล
ที่ฉีดปากเป็นคนที่ชอบพกมากอันนี้เป็นคนที่ชอบ
ยโอ้โห
เออ
พกมากคือเข้าเซเว่นแล้ว คือเข้าเซเว่นไปต้องได้ติดมือมาเกือบจะเกือบจะนะเกือบจะทุกครั้งกลัวมันแหบอ่ะคือเข้าใจปะ
ไม่ต้องกลัวเลยก็แฮปแล้ว
มึงอะแหบสุดกับอีดอกมันกินขี้
มึงอะ แฮป กินมึงไงอี
โย่
หน้ามึงที่ไอ้
ต่อไปก็จะเป็นพวกบรรดาลิปสติก
อ๋อ
เจ๊งแล้วเจ๊งแล้วอันนั้นเจ๊งแล้ว
หู ฮะ
เออลิปเขาหู
เจ๊งแล้ว ก็จะมีตัวนี้อันแรก
อันเนี้ยอันเนี้ยเท่มาก
ไอ้แล้วขอดูหน่อย
อันนี้อันแรกอันนี้หนูจะทาแก้มกับปากได้บิดบิดบิดอย่างงัด
อันเนี้ยเท่มาก
นี่เหรอ
อย่างงัดอย่าหางัด ชอบงัดมาก
ชอบเปิดผิดด้าน
ตั้งแต่
ไม่ไล่
มาก
ของเอียแรกจนยันอันนี้งัดหมด
ใหม่แล้ว ไม่ไล่ไล่ใหม่ไงปุ๊บเอ้ยแกะง่ายดีนะ
อ่ะต่อต่อ
แล้วก็นี่อิงกูตัวนี้
อ่
อ่
ก็แบบ
า
า
กันตาย
ของอิงกุดีหลายอย่างเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบมีรุ่นมีสีนะเว้ยปากแดงอ่ะปากแดงเลยแล้วก็มีอันนี้อิงกูอีกแต่
เนาะ
อ่า
เป็นสีชมพูเป็นแบบ feel กรอด
อ๋
เออสีชมพ
อืม
อ
ู
packaging เขาสวยจัง
เออพระเอกนี่ก็น่ารัก
แล้วก็นี่ รถรถปากค้ำของอะไรไม่รู้อะของคุณหมออะไรสักอย่างอะเออแล้วจำไม่ได้ตัวนี้มันจะช่วยลดปากค้ำใดๆอะทากลางคืนมาร์กก่อนนอนก็ได้หรือทากลางวัน
อิงกุ เหมือนเหมือนเหมือนลิปน้องโลมาเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อเออคือนึกออกแล้วก็ลิปสติกอีกอันนึงอันนี้จะเป็นแบบเอามา
อุ้ย packaging สวยอ่ะ
เอามาทาของผู้ชาย
อีหนุ่มพกลิปเยอะเหมือนกันเนาะ
ชอบทาลิปมาก
นี่
packaging สวยอ่ะทุกอันเลยอ่ะ
มันจะเป็นออกมันน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลอะไรเงี้ยเป็นคนไม่ค่อยปากแห้งเพราะว่าชอบดื่ม
แล้วปกติเป็นคนปากปากปากแห้งไหม
กูหัวแห้งแต่ไม่พก
น้ำแล้วก็นี่หงไทยแบบอัน
เออ
อุ้ย
นี้
ได้เป็น
อ๋อแบบ
ดี
เซ็ต
เออหงไทยหงไทยแล้วก็กล้องที่เราชอบพกก็คือกล้อง
แท่ง
อ่
นี้
อ๋
า
พี อาร์แล้วก็ตัวใส่เมม
อ เออ
กล้องที่ตามหา
ตัว
อ่า
ยากที่สุดในประเทศไทย
เนี่ย ชอบ
กล้องดิจิตอล
นิโค
แล้วล่าสุดล่าสุดมันไม่ซื้อแล้วมันจะมายืมนี่
จริง โคตรแพงเลยอ่ะ
อะไรหรอ
ตัวเนี้ยตอนฉันซื้อฉันก็แบบทำใจมากคือแบบแต่ว่ามันมันก็สวยจริงแต่ว่าคนถ่ายต้องถ่ายเป็นประมาณนึง
แพง
จริง
แต่ไม่ใช่ไม่มันไม่ได้ต้องใช้ฝีมือเยอะเนาะเพียงแต่ว่ามือนิ่งแค่รู้มุมอ่ะมันก็จะสวยคม
ใช่ใช่ใช่แค่แค่ให้รู้มุมรู้เออ ใช
มันสวยมันเป็นของกล้อง่ที่สวย
เลยอันเนี้ยดีมาก
ใช่ใช่
ตอนประมาณสี่หมื่นกว่าบาทเนาะ
ใช่สี่หมื่นกว่าบาท
ใช่เออจริงๆราคาจริงนางก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะเข้าใจปะ
อืม อืมแต่มันเป็นกล้องรุ่นเก่าที่ยังคมชัดอยู่เลยในยุคเนี้ย
เออ
ฉันชอบน้ำหอมตัวนี้มาก
จริง น้ำหอม
อ่าไว้แซว
เอาแบบแบบโพกอันเล็กๆเอออัน
ไหนดมดิ
หอมนะกลิ่นนี้มันหอมมากเลยอ่ะ
เล็กๆอาซื้อให้ตอนวันเกิด
อ๋อ
คืออันเนี้ยเป็นกลิ่นที่แม่ใช้อยู่ด้วยแม่ก็จะชอบเพราะมันกลิ่นมันไม่
เออ
อืม
ไม่กลิ่นมันค่อนข้างจะไม่ไม่ได้ฉูดฉาดแต่กลิ่น
ใช่
เพราะชีเป็นคนที่แบบพอเรา
เออ
ทำงานชีจะคิดถึงแม่ตลอด
everyday look
ใช่ใช่ใช่อยากให้แบบให้
ชีก็เลย ซื้ออันเนี้ยให้เพื่อน
ไม่เห็นหน้าเห็นหน้าเพื่อนแล้วเหมือนคุณแม่อะไรเงี้ยเออก็เลยว่าซื้อให้แม่ซื้อให้อะไร
เพื่อนใกล้ตัว ใช่ใช่ทั้งๆที่ตัวเองก็แก่กว่า อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ซื้อใน TikTok ที่เป็นแบบไส้ใน
อ่าเล็ก
ค่ะ
แบบแบ่งสัดส่วนของ
อืม
แล้วก็แปรงแปรงก็มีแป้ง
โอ้โห
แป้งฝุ่นเหมือน
อืม
เป็นแบบว่าเป็นแป้งฝุ่นไม่มีสีเป็นแบบ
กันชอบพกแป้งฝุ่น ใช่แป้งฝุ่นไม่มีสี translucent ก็แปรงเลยแปรงขนม้า
translucent แล้วเป็นหมาอะไรหมามู
ม้ามีฮอก ต่อไปต่อไปก็จะเป็นพัดลม
อ่า
ๆอื
พัดลมอันนี้ก็
ม
เออมันเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ต้องพกกลายเป็นว่าพัดลมเดี๋ยวนี้ทุกคนพกติดตัวเพราะว่าอะไรไหมโลกทุกวันนี้มัน
เนี่ย จริง
มันอากาศมันร้อน
ร้อนขึ้นจริง
ไม่แล้วมันมันมันด้วยความที่ว่าเขาทำให้เข้าถึงคนด้วย
แต่ฉัน ฉันขี้หนาวฉันไม่
ใช่
จริง
พก
ๆมึงเหงื่อแตกคนแรกเลยไอ้เหี้ยแล้วออกงานนะโอ้โห
ๆไว้นี่
อะไรอ่ะ
กระเป๋าเครื่องราง เป็นคนที่เออ
จริงปะเนี่ย
มึงพกอย่างนี้เลยเหรอ
เออทุกครั้งที่เปลี่ยนกระเป๋าจะมีอันเนี้ยอยู่ในกระเป๋าหนูทุกครั้งแล้วเวลาไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือเวลาออกมาทำงานอย่างเงี้ยคือด้วยความเชื่อส่วนบุคคลเราไม่รู้ว่าสถานที่นั้นอันนั้นอันนี้หรือลมเพลมพัดเข้าใจคำว่าลมเพลม
ทำไมวะ
อ่าอ่าอ่า
พัดปะ ก็จะมีจระเข้ค่ะแล้วก็พญานาค
ฮาเวทมีไหม
ก็ใดๆนั่นแหละอ่ะ
เออก็ใดๆก็
เออ
มัน
พก
ก็จะม
ไม่หมด
ติดตัว
ีเออก็จะมีอย่างเงี้ย
หรอกอีหนุ่มมาแบบโอ้โห
ไม่แต่มันเป็นอันที่พกประจำไง
แล้วก็มีถุงเนี่ยไม่บอกว่าอะไร
ว้ายนี่แหละของเด็ดเลยนะคะจะไม่มะม่วงเป็นมะม่วงเด็ดทุกวันนี้
เออ อื อ
เอ
เฮ้ยคุณผู้ชม
อือไม่ใช่หรอกค่ะ
อ
สาธุ
อีเหี้ยพูดไปเรื่อยมากเลยอะ
เออนี่แล้วก็ ขนม
อ่ะ
ฮะ
ขนม
ติดเพราะขนมเหมือนกันเนาะ
ขนมอะไรวะ
สายชาร์จ
อ่
อ่า
นี่
า
เอออันนี้มัน fast charge เออมัน fast charge
เป็นแบบฟ้าชาร์จ
ทุกคนต้องติดเอาไว้
แล้วก็สาย
แฟชั่นรถเนาะ
fast charge จะเป็นคนไม่ค่อยพก
เออ
power bank
อืม
พอรู้สึกว่าไปห้างก็ไปเสียบตรงข้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันมีปลั๊ก
เฮ้ยเอ้ยต้องไปต้องไปใช้ไฟห้างอ่ะอีดอก
คือเอา ไม่เอาที่ชั่งน้ำหนักออกอะเหรอ
เออ
แล้วเอานี้เสียบ
ใช่
อีสัตว์
เอาเครื่องนวดมึงเคยเห็นเครื่องนวดในห้างปะ
โอ้โห เอ้ย บันไดเลื่อนไม่ไม่ไม่เลื่อนเลยนะอีนี่
กูนั่งอยู่อย่างเงี้ย
มาดึงปลั๊กออกเหรอ มาดึงปลั๊กออก
บันไดเลื่อนไม่เลื่อนเลย
ยาดกูอยู่อย่างเงี้ยอยู่ข้างบันไดเลื่อน
อีดอกเอาตู้คีบตุ๊กตาออกเงี้ยเหรอ
เออ
เออ
หมดแล้ว
อ๋อ
เท่านี้ค่ะ
แค่นี้เอ
อ่า
อ
แล้วก็คือสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของพวกเรานะคะแล้วสำหรับ่คุณล่ะในกระเป๋าพวกคุณมีอะไรที่พกบ่อยคือแบบเป็น
ใช
rare item ที่ต้องพกตลอดแบบห้ามขาด
อืม
ใช่
เลยในกระเป๋าลองเม้นต์มาละกัน
หรือพกอะไรที่คล้ายๆกับพวกเราหรือเปล่า
เอ
อ่าหรืออยากจะให้เราอวดของอะไร
อ พกอะไร
อ่า
โชว์ของอะไรหรือเปล่า
อ่า
ก็คอมเมนต์เอาไว้เลย
เออ คอมเมนต์เอาไว้เลย
อ่
ค่ะ
ของลับคอมเมนต์มันคือของลับ
า
ก็นี่แหละสำหรับ
เนี่ย
อี พี นี้นี่ก็เป็นทั้งหมดของเรานะคะคืออะไรนะ What's in my
ใช่ครับ
My bag
bag ค่ะ
ใครชอบคะกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ใช
ใช่ครับ
อันนี้
่
ผม
สามารถดูได้ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube เลยนะคะเราทำเป็น
ว้า ย
สอง part ให้เลย
ค่ะ
ใช่ฮะ
ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะเออแล้วก็สปอนเซอร์ยังเข้าได้อยู่นะ
จริง ค่ะ
ใช่คร
เข้าได้นะคะ
คะ
ับ
เข้าได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้า
จะไป
เราจะเอา
เราจะ
ไหน
อะไรมาอวด
โชว์ของอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
เราจะโชว์ของอะไร
ค่ะ
นะสำหรับ
นะคะ
อี พีนี้นะพวกเราทุกคน
ขอลาไปก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ